สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่องของเราอีกแล้วนะครับได้ดู เอ็ม วี กันไปแล้วสำหรับเพลงเพราะๆของตัวท็อปวงการฮิปฮอปยังโอ Motherfucker กับเพลงก่อนนอนคืนนี้ครับหนึ่งในอัลบั้มบางกอกเลกาซี่ของ วาย โอ เพลงรื่นๆจังหวะพาโยกเหมาะกับการเปิดฝักบัวอาบน้ำและโยกกันไปยาวๆนอกจากนั้นนะครับ เอ็ม วี นี้ยังรวมชาวแก๊ง Already Dead มากมายไม่ว่าจะเป็นยังกูไดมอนด์หรือพวก วาย บี นะครับแต่ที่ละสายตาไม่ได้เลยต้องนี่เลยครับนางเอก เอ็ม วี ทุกคนกล่าวถึงว่าเธอนั้นสวยมากเพียบพร้อมทุกอริยบทนะครับหลายคนไปตามหาเธอว่าเธอคือใครกันแน่แต่หลายคนก็คุ้นหน้าเธอเป็นอย่างดีเธอมีชื่อว่าฟ้าสริกานะครับคุณเคยเห็นเธอใน เอ็ม วี ดวงใจของพี่ปามี่ไปแล้วเคยเห็นเธอในฐานะศิลปินของ อาร์ เอส รวมอยู่ในกามิกาเซ่ด้วยนอกจากนั้นนะครับการแสดงที่ผ่านมาคุณอาจจะได้เห็นเธอแสดงละครในช่องแปดบ่อยครั้งนะครับและเธอเนี่ยมีช่อง YouTube ที่คนติดตามเกินครึ่งล้านเลยทีเดียว channel นั้นชื่อว่าฟ้าสริกานะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับซึ่งเธอเนี่ยได้ลงคลิปเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของตัวเธอนะครับและนี่คือ เอ็ม วี ที่สาม ต่อจากแสงไฟ In the City และก็ Mom I'm Sorry สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ของยังโอมด้วยก่อนนอนคืนนี้อารมณ์ก็ประมาณเหมือนกับว่า feel เพิ่งคบกันใหม่ๆประมาณนั้นแบบรักกันมากห่วงกันมากก่อนนอนก็ต้องส่งข้อความหาก่อนอย่าให้รู้ว่าเธอนอกใจฉันจะเอาเธอตายแน่นอนนะครับ <laughs> อารมณ์แบบหลงไหลมาเต็มเลยหลายคนมีคำถามว่าเพลงนี้เอ๊ะโอมเนี่ยกล่าวถึงใครอีกนะเพราะที่ผ่านมาเนี่ยกล่าวถึงชีวิตตัวเองทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นธารารัตน์หรือคนเดียวบางทีหลายคนสงสัยว่ายังโอมไปหลงรักใครขนาดนั้นจริงๆยังโอมได้ให้สัมภาษณ์ผ่านคัสเรดิโอนะครับบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยเพลงนี้แต่งให้เพื่อนในตอนนั้นมีเพื่อนผู้หญิงกับผู้ชายซึ่งเป็นแฟนกันนะครับทั้งคู่ก็คือคนทำเพลงเลยชวนยังโอมไปทำเพลงด้วยนะครับเวลาที่อยู่ด้วยกันยังโอมก็รู้สึกว่าจะแต่งเพลงอะไรให้กับเพื่อนทั้งสองคนดีนะครับพวกเขาเป็นแฟนที่กุ๊กกิ๊กกันถ้าจะให้ยังโอมมาด่าหยาบคายอะไรเนี่ยก็ไม่ใช่นะครับยังโอมเห็นว่าเพื่อนทั้งสองเนี่ยพอเวลาห่างกันแล้วเนี่ยชอบทะเลาะกันก็เลยทำให้ยังโอมคิดเพลงนี้ขึ้นมานะครับมีท่อนบอกว่าก่อนนอนคืนนี้ช่วยส่งข้อความห่างเพียงแป๊บใจอย่าวู่วามนะครับโอ้โหซึ่งในเพลงก็มีเนื้อหาที่มีความห่วงใยมีความหวงด้วยแหละนะครับสรุปยังโอมก็ไม่ได้แต่งให้ตัวเองนะจ๊ะในเพลงนี้นะครับยังโอมแต่งให้เพื่อนของเขานั่นเองมีคำถามว่าเพื่อนก็คืออยู่ในแก๊ง Already Dead ด้วยหรือเปล่ายังโอมบอกไม่ใช่ครับก็คือคนในวงการแรปนะครับยังโอมแม่ก็ไม่กล้าที่จะเปิดเผยออกมาตรงๆนะครับตอนนี้ เอ็ม วี เนี่ยก็จะเข้าสู่หลักล้านแล้วนะครับปล่อยมาได้สิบกว่าชั่วโมงแล้วสำหรับก่อนนอนคืนนี้ของยังโอมสุดยอดแรปเปอร์ของไทยอีกหนึ่งคนครับก็เข้าไปให้กำลังใจพี่ยังโอมกันเยอะๆด้วยแล้วกันนะครับท่านผู้ชมหากคุณชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ